สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาแชร์วิธีการในการ set default ฟอนต์ตัวอักษรใน Excel กันนะคะ เป็นยังไงดูกันเลย อันดับแรกนะ เวลาที่เราเปิดตัวไฟล์ Excel ขึ้นมา แบบนี้เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่าหน้ามันจะ default มาก็คือฟอนต์ตรงนี้ค่ะเนี่ยมันจะ default เป็นฟอนต์ปกติที่เราใช้อยู่นะคะ ฟอนต์อะไรขนาดอะไรนะ รวมถึงจำนวนชีตที่เปิดขึ้นมานะคะ สมมุตินะตอนนี้เครื่องของหนิงเป็น Angsana New UPC ฟอนต์14 นะคะ แล้วก็เปิดหน้า Excel ขึ้นมาปุ๊บ จะเห็นว่ามันก็จะมีชีตอยู่ 3 อันแบบนี้ ทีนี้นะคะว่าถ้าหนิงต้องการที่จะเปลี่ยนล่ะนะสมมตินะลองปิดอันนี้ลองดูนะ ก่อนที่เราจะ setting ลองปิดไปอีกก่อน แล้วลองเปิดขึ้นไปอีกทีนะคะ ไปดูว่ามันจะเป็น Angsana New 14 แล้วก็มี 3 ชีตหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันก็จะเป็น Angsana New UPC 14 แล้วก็เป็น 3 ชีต เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะให้ฟอนต์ตรงนี้ default เป็นอย่างอื่นในทุกครั้งที่เราเปิดตัว workbook ของ Excel ขึ้นมา วิธีการคือทำแบบนี้เลยค่ะ ไปที่ตรงนี้นะ ที่ไฟล์ ไปที่ more ตรงนี้ค่ะ ไปที่ option เห็นตรงนี้ไหมเอ่ย ให้เลือกที่ general นะคะ จากนั้นลงมาดูตรงนี้ค่ะ นี่ when creating new workbook เห็นไหม ตรงนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนได้เลย ตอนนี้มันเป็น Angsana UPC อยู่นะ สามารถเปลี่ยนได้สมมุติว่าหนิงจะเปลี่ยนให้มันเป็นอะไรดี เอาเป็น Angsana New แล้วกันที่เราใช้บ่อยๆเนาะ สมมุติหนิงเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เป็น Angsana New แล้วก็เป็นฟอนต์16 แล้วกัน นี่นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ ปล่อย default แบบนี้ได้ ส่วนตรงนี้นะคะ include this many sheet ก็คือเวลาที่เราเปิดขึ้นมานะคะ เราต้องการที่จะให้มันมีชีตอยู่กี่อัน สมมุติว่าหนิงบอกว่าเปิดขึ้นมาให้มีชีตแค่อันเดียวพอ หนิงก็จะลดลงให้มันเหลือแค่หนึ่งแบบนี้ จากนั้นกดโอเคไปเลยนะคะ แล้วกดโอเคอีกทีหนึ่ง จากนั้นปิด Excel ของเราลงไปนะ ปิดแล้วก็ลองเปิด Excel ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้งลองดูเนาะนี่ ลองดูนะคะ เห็นไหมนี่ฟอนต์จะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนเป็น Angsana New 16 แล้วก็เปิดชีตงานขึ้นมาให้แค่หนึ่งชีตนะคะลองดูนะปิดไป ลองเปิดอีกทีสิ เป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่ เห็นไหมคะ ฟอนต์ก็จะ default เป็น Angsana New 16 โดยเปิดชีตงานขึ้นมาเพียงแค่ 1 ชีตให้เราในทุกๆ ครั้งนะ เพราะฉะนั้นวิธีการนี้นะคะเอาไปใช้ได้นะ อย่างสมมุติว่าบางบริษัทอะไรเงี้ยค่ะ เขาแบบมีกำหนดด้วยว่าฟอนต์หรือเอกสารที่ออกจากบริษัทจะต้องเป็นฟอนต์นี้ไซส์นี้ลักษณะนี้อะไรเงี้ย เราสามารถที่จะเอาวิธีการนี้นะคะไปใช้ในการ set default ตารางข้อมูลของ Excel ที่เราจะใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเปิดขึ้นมานะคะ ฟอนต์มาตรฐานมันก็จะเป็นฟอนต์นี้ไซส์เท่านี้ให้เราเลยนั่นเองนะโอเคสำหรับวันนี้แชร์วิธีการไปแค่นี้ก่อนนะคะ วิธีการแบบง่ายๆ basic basic นะคะ ในการเซตค่า default ของฟอนต์เนาะโอเค มารอดูกันอีกทีเนาะว่าพรุ่งนี้หนิงจะเอาอะไรมาแชร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ